สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเอ๊ะเดี๋ยวพันธุาชาวไทยก็สวัสดีครับแล้วกิดกิดเอฟนิ่งกบอกว่าแหม่งกลับมาจากญี่ปุ่นเนาะก็นะเล่นเลงสักหน่อยกูไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าบาจี เกิดขึ้นเขิมอะไรขึ้นมาซื้อไฟนไลเฟลซิซีภาคสามมานะครับผมในสตรีมมันร้อยแปสิบเก้าบาทตอนนั้นแม่เงินเหลือมันก็ซื้อมาเลยด้วยความที่แบบว่าเพื่อนมันท้าทายไงบอกว่าเจ๊มึงก็ซื้อมาเล่นสิอถอนสรุปว่าก็ซื้อมาเล่นเนี่ยมีคนถามผมว่าพี่เจ๊ทำไมพี่ไม่แคสเอาลาร์ต่อล่ะผมก็มันติดปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเอาลาร์เนี่ย เวลาผมเข้าไปเล่นเสร็จปุ๊บมันก็จะโยโหลดตรงหน้าจอที่แบบตอนเข้าเกมแล้วก็มันจะโหลดตอนเข้าเกมไงซึ่งมันมีปัญหาตรงนั้นนะครับมันคือมันค้างค้างแบบค้างนานมากรอเป็นชาแล้วแม่งยังไม่แบบยังไม่ได้เลยยังไม่ไปถึงไหนแล้โหเริ่มเกมเลยดีกว่าไหมแม่งมันต้องเสียเวลาดีเนาะจะได้แบบกลัวทีเดียวเลยเฮ้ยเดี๋ยวได้ดไปหยิบน้ํามาเผื่อเผื่อกี๊ไงกี๊แล้ว เสียงมันหายโทษคมิงซูนอะไรเดอะเฮเลอร์ t r a c t i o n แล้วกมิวเซียมกูอ่านไม่ทันเลยเจ้ <c oughs> าห้าคืนเลยปะละ่ะชิบหาย hey, hey. ไม่เคยเล่นสักภาคเลยในหักเคยเห็นแต่คนอื่นเขาเล่นไงเฮียอะไรเงี้ยู้สึกเล่นไม่เป็นได้สซ้เคเห็นคนอื่นเขาเล่นนะครับแล้วก็เพื่อนผมก็สอนเพื่อนผมก็เพื่อนผมมันก็สอนนะครับว่าเกมนี้ไม่เล่นยังไงโอเคมันก็ไม่น่าอยากนะ้ แต่เพื่อนผมบอกว่ามันจะยากตรงที่ว่าต้องเอาต้องมาซ่อมตรงนี้อะไรนะกล้องสิ่งวินเซนเลชั่นอะดิโออะไรพวกนี้ครับก็พอได้ก็พอเป็นนะ เฮียรลอนใช่บหยเดนเอาก็เล่นไม่ได้อยากแบบอยากต่อเดนเอาให้จบอ่ะจริงๆถ้าเป็นไม่ได้ก็นะทีหนึ่งอะไม่เอาคบห้าคืนนะ Watch the fingers. Oh, uh, wait, <laughs> <laughs> but... do right like, You know, flashing lights and... <laughs> <laughs> uh, but I honestly thought we'd have more by now. If uh, we don't have something really cool by next week, so we may have to suit you up in a furry suit and make you walk around saying, boo. <laughs> uh, but, you know, like I said, we're trying to track down a good lead right now. Uh, some guy who helped design one of the buildings said it was like an extra room that got boarded up. ติดติดติดติติติตมึงไม่มีสูตรที่แบบว่าซ่อมของได้เร็ววะให้าทำได้ก็ทำนะถ้ามีทำเลยแหละแมกลับมาจากญี่ปุ่นหน่อยกันนะโทษโทษญี่ปุ่นมีอะไรดีมีดีครับ ผมสัมผัสมาแล้ว5วัน4คืนนี่แบบรู้สึกดีมากครับอืมดีจริงๆผมชอบยังไงก็เป็นคนไทยเชื่อสายจีนเชื่อไหมว่าผมเป็นคนจีนไม่เชื่อใช่ไหมใช่ใช่อย่างกูใช่เลยโอษโอษเฮ้ยที่สามแล้วเหรอไม่ไหว

อ้โทษโทษเฮ้ยฮัลโหลให้คุยตรงนี้อ่าอ้ลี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 เฮ้ยตีห้าแล้วนี่ให้แม่มึงดิหลอนจนประสาทจะแดกไอสัตว์ ัมีอะไรนะตีห้าแล้วนะอ้ลิลลิลิลิลลดเออเสียวชิบหายเลยครับท่านผู้ชมแมงีก็เอาล้าอ ah <ด>ีกเว้ยเนี่ย <Hello. S 1> อย่าดีใจไปคืนสองยังรอท่านอยู่<ะ>นี่คืออะไร<อ>มันให้ทำอะไรป l ัมมีเหรอ ตามฉันมาฟอลโล่ me จะให้ฟอลโล่ทำไมนะ่ฮะฟอลโล่ me ฟอลโล่ me โอ้ย <laughs> hey man, okay, I have some awesome news for you. Hi, I'm a vintage audio training cassette. Dude, these are like prehistoric. I think they were like training tapes for like other employees or something like that. So I'm about to like have them playing like over the speakers as people walk through the attractions. มันก็ไม่เหมือนภาคแรกนะภาคแรกเพื่อนผมเล่นให้ดูก็บอกว่าอะไรอะต้องมีชะไรก็อะไรนะเออปิดประตูเปิดไฟมีแี่ยแต่ภาคนี้รู้สึกว่าจะโอเคกว่านะวิกล้องเสียหรอไม่ที่ยังคืนอยู่เลยชิมไยเอ้ย ด,ดังแไว้ก่อนเอาแคมก้าแม่งเลยากลัวเนี่ยนั่งคนเดียวในบ้านเนี่ยโอ๊เฮอเลือว้าอะไรลูกซีต้าโอ้โว้ The police of operation, the animatronics are sent to turn and walk for sound speed. The an easy and hands-free approach to making sure the animatronics stay where the children are for maximum entertainment slash crowd-pleasing value. To change the animatronics to suit mode, Hi. insert and turn firmly the hand crank provided by the manufacturer. Turning the crank will recoil and compress the animatronic parts around the sides of the suit, providing room to climb inside.

กลงเงมรอเลอ้อาวเฮียออด,ยอดิโอเดไวท์พ้องตายไงสัตว์พระเจ้ชาช่วยกล้วยหักมุกเฮ้ยเเร็วเฮ้ยคืนสองด้วยเ <Hello. S 1> ฮ้ยท่อบขาเมีอะไรเสียนี่วะ หัวใจกูเต้นแล้วครับฮ <Hello. S 1> หรือว่ามันไปท่อวะ <Hello. S 1> กูปิดไว้ก่อนเลยได้ไหมเนี่ยทีสามแล้วครับทีสามเลยครับฮทีสามแล้ว <Hello. S 1> คุเล่นสองคืนพออยากให้ผมเล่นกี่คืนก็เออบอกมาอ้าวเฮียอะไรไงอุ้ยตีเฮ้ยเร็วๆตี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 ละตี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 ละโอ้โหรีบูตออสิครับ ติบหายทังกล้องนั้งเสียงเสียหมดพระเจ้าช่วยกล้วยทอดอะไรมันจะเสียขนาดนั้นเร็วๆสิ <Hello. S 1> ไปนูน่นไปเขาบอกว่าเสียงจะเป็นตัวลอยเขาเรียกว่าอะไรนะบอลลูนแมนใบบอลลูนบอยบอลลูนบอลลูนเนียอะไรก็ไม่รู้โอ้โห oh. oh. พ่อมึงเถอพระเจ้าเฮ้เฮ้ ให้ให้เตียงมึงดิให้ให้เฮ้ยตีสี่แล้วเฮ้ยมึเร็วดิกลัวเนี่ยดีเควสกันมาจังกรดชดกให้เลยตามังขอเฮ้ยแต่มันน่ากลัวจริงเนี่ยเนี่ย ไม่เล่นไม่เล่นเองไม่รู้สึกครับเฮ้ยท้อปวะอะไีก <Hi. S 1> ็เวอ,อร์เลริรติดห้าแล้วฮ e <Hello. S 1> โล o h e l ลโหล่แม่มดี I'm larry, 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 larry. I love you I love you I hate you Can you see me? What? <coughs> ba, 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 ba. <coughs> ba, ba. I love you. I love you. I hate you. Can you see?